น้องคากิอายุครบหนึ่งเดือน พ่อแจ็คแม่ใบหม่อนอวยพรลูกชายแฟนคลับโฟกัสเลขตรงๆ เป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องคากิลูกชายสุดที่รักของนักแสดงอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉัน กับภรรยาสาวคนสวยใบหม่อนกิติยา ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูในทุกๆโมเมนต์ รวมถึงตั้งแต่แรกคลอดออกมาหนุ่มน้อยนั้นก็แจกโชคให้กับคุณพ่อและพี่ป้าน้าอาแฟนคลับกันแบบครบๆทั้งเลขห้องเลขวันเกิด เรียกได้ว่าใครติดตามก็ต้องเฮกันดังๆ กับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดดังกล่าว โดยล่าสุดน้องคากินั้นก็อายุครบหนึ่งเดือนแล้วล่ะค่ะ พัฒนาการต่างๆเนี่ยเริ่มเห็นแล้ว กับภาพล่าสุดคุณแม่ใบหม่อนนั้นได้ลงภาพลูกชายกับเค้กครบหนึ่งเดือน พร้อมกับแคปชั่นอย่างฮาว่า ครบหนึ่งเดือนก็คิ้วขมวด ชูนิ้วกลางใส่แม่เลยสิคะคากิจะเหมือนพ่อไปหมดไม่ได้นะลูก ขอให้หนูแข็งแรงและเลี้ยงง่ายๆ แบบนี้ตลอดไปนะครับ รักหนูที่สุด ต้องบอกเลยค่ะว่าภาพดังกล่าวมีพี่ป้าน้าอาเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยล่ะค่ะ อาทิ งวดนี้หนึ่งมาแน่นอน คากิสุดหล่อ อย่างกะเด็กสามเดือนเลยลูก หน้าเหมือนแม่ใบหม่อนอยู่นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ